สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ The Rules of Love เป็นคนแบบไหนที่ใคร ๆ ก็รักค่ะ เล่มนี้เขียนโดยริชาร์ดเทมพลานะคะ แปลโดยสมิธเอกโชติค่ะ จากสำนักพิมพ์ Change Plus ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆ ตรงไปตรงมาค่ะ เพราะมันคือสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ที่เกิดขึ้นได้ในใจเราทุกคนนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ เพราะอะไรที่มันเกี่ยวกับใจเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนค่ะ เล่มนี้ค่ะผู้เขียนเขาได้รวมสุดยอดกฎ หนึ่งร้อยเจ็ด ข้อค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยนะคะ เข้าใจคำว่ารักเนี่ยมากขึ้นค่ะ ว่ามันควรประกอบไปด้วยอะไร และสิ่งที่เรียกว่ารักนั้นเนี่ยมันควรจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนค่ะ และจะทำยังไงให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันยั่งยืนยาวนานได้นะคะกฎแห่งความรักในเล่มนี้แบ่งเป็นทั้งหมด หก หมวดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกฎที่ว่าด้วยการแสวงหาความรักนะ กฎที่ว่าด้วยการรักษาความสัมพันธ์ต่อกัน กฎที่ว่าด้วยการแยกทางกัน กฎที่ว่าด้วยวงวานว่านเครือ กฎที่ว่าด้วยมิตรภาพเพื่อนฝูง และกฎที่ว่าด้วยผู้คนที่เราผ่านพบในแต่ละวันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกฎแห่งความรักที่ริชาร์ดเทมพลาเขาบอกเอาไว้ในเล่มกันนะคะ ข้อแรกค่ะ เป็นตัวของตัวเอง เมื่อเราเริ่มต้นจะคบหากับใครเนี่ยนะคะ ขอให้เรารีบเปิดตัวตนที่แท้จริงออกมาตั้งแต่วินาทีแรกเลยค่ะ เพราะการเสแสร้งแกล้งเป็นคนอื่นที่มันไม่ใช่ตัวเราแต่เดิมนั้นเนี่ย มันมีแต่จะดึงดูดให้คนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยเข้ามาหา สุดท้ายมันก็กลายเป็นความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ ข้อที่สองค่ะอย่ามีรักใหม่ถ้าแผลเก่ายังไม่หายสนิท เพราะการที่เราจะไปคบหาใครในภาวะอารมณ์ที่เราเนี่ยยังบอบช้ำอยู่เนี่ยนะคะ อีกฝ่ายเนี่ยเขาจะไม่มีวันได้เห็นตัวตนของเรา และเราก็จะไม่ได้พิจารณาอีกฝ่ายอย่างถ่องแท้ สุดท้ายก็จบลงที่ความผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อที่สาม จงยอมรับความจริงที่ว่าต่อให้เราทุ่มเทมากแค่ไหน ถ้าอีกฝ่ายเขาจะไม่รักก็คือไม่รักค่ะข้อที่สี่ ต้องมอบพื้นที่หายใจให้อีกฝ่ายได้เป็นตัวของตัวเองบ้างนะคะ หมายถึงการให้เวลาแล้วก็พื้นที่กับอีกฝ่ายได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาอยากจะเป็น เพื่อที่ความรักความสัมพันธ์จะได้เข้มแข็งแล้วก็แน่นแฟ้นค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ จงเงี่ยหูฟังเรื่องที่คู่ครองเนี่ยไม่ได้พูด เพราะมันหมายถึงการให้ความสำคัญกับปัญหาหรือความรู้สึกของอีกฝ่ายนั่นเองค่ะ ข้อที่หก มีอะไรต้องคุยกัน เพราะการพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอกับคู่ของเราเนี่ยนะคะ จะทำให้เราได้อัปเดตว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่หรือรู้สึกยังไงนะคะ เพื่อที่จะได้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ของอีกฝ่ายให้ดีขึ้นค่ะ ข้อที่เจ็ด มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แก่กันค่ะ หมายถึงไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นนะคะ ผู้หญิงเองก็ควรจะมีของขวัญมอบให้ผู้ชายด้วยค่ะ เพราะตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยการมอบของขวัญให้กันเนี่ยมันหมายถึงการใส่ใจในอีกฝ่ายหนึ่งของขวัญเนี่ยเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์เท่านั้นล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเล่มนี้นะคะ อ่านจุใจจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของคนโสดที่กำลังจะมองหาคู่ครองในชีวิตเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กับสามีภรรยา แล้วก็ลูกๆในครอบครัว นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการสานสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างวงวานว่านเครือ ญาติพี่น้อง มิตรภาพ เพื่อนฝูง แล้วก็ผู้ร่วมงานอีกด้วยค่ะ ถึงได้บอกไงคะว่าเล่มนี้นี่จุใจจริงๆค่ะ อ่านแล้วเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เราเนี่ยอมยิ้มตาม หรืออาจจะขมวดคิ้วเป็นระยะค่ะ แต่รับรองนะคะว่ามันจะช่วยให้เราลุกขึ้นมาบริหารความรักความสัมพันธ์กันอีกรอบแน่ๆค่ะ ไม่ว่าตอนนี้นะคะเราจะมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์กับใครอยู่หรือไม่ก็ตาม เล่มนี้ตอบเลยนะคะว่ามันจะเติมเต็มอุดช่องว่าง และก็ป้องกันไม่ให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยถูกทำลาย นอกจากนี้ยังจะได้เคล็ดลับอีกมากมายนะคะ ที่จะถนอมรักให้ยาวนานแข็งแรงแล้วก็มีความสุขด้วยกันทุกฝ่ายค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ